วิธีเปลี่ยนถ่านกุญแจรถยนต์นะครับ ยี่ห้อ Toyota วีโก้ นะครับ หรือว่าเป็น ฟอร์จูนเนอร์ ที่มีหน้าตาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ใช้ไขควงปากแบนนะครับ งัดบริเวณตูดของกุญแจ ซึ่งจะมีร่องอยู่นะครับ งัดซ้ายขวานะครับ ก็จะเปิดตรงนี้ขึ้นมาได้แล้วนะครับ งัดบริเวณนี้ขึ้นมาครับ จากนั้นก็ใช้ไขควงปากแบนนะครับ ทำการแหย่เข้าไปบริเวณนี้นะครับ แล้วก็งัดครับ ซ้ายขวานะครับ เบาๆนะครับ แล้วก็เปิดนะครับขึ้นมานะครับ ถอดถ่านออกมานะครับ ก็ง่ายๆครับ แค่นี้ถ่านก็หลุดออกมาแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถซื้อได้ที่เซเว่นก็ได้นะครับ ถ่าน CR2016 นะครับ หรือว่ากดที่ลิงก์ที่ผมแนบไว้ก็ได้นะครับ จะเป็นเหมือนเงี่ยงอยู่นะครับ ให้เรายัดถ่านนะครับ ตะแคงนะครับเข้าไป เอาตัวนี้นะครับ ปิดกลับเข้าไปนะครับ มันจะมีด้านเล็กแล้วก็ด้านใหญ่อยู่ เพื่อนๆดูดีๆนะครับ ใส่ให้ถูกด้านนะครับ ใส่ด้านใหญ่ลงไปนะครับ แล้วก็กดครับ ใส่กลับเข้าไปนะครับ จากนั้นก็เอาฝานะครับมาปิด กดเบาๆครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ ถามว่าถ้าเราไปที่ร้านนะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องมี 200 นะครับ